รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทำงานทำเงินนะครับ พบกับผมเป็นประจำครับทางททบห้านะครับเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีทุกคืนวันจันทร์ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาที่ซอยวัชรพลนะครับที่ตลาดถนอมมิตรครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจเล็กๆนะครับแต่รายได้ไม่เล็กนะครับนั่นคือขนมถังทองครับ คุณผู้ชมอยากรู้ยังครับว่าธุรกิจวันนี้จะทำงานทำเงินได้เท่าไหร่ตามผมมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ในตลาดถนอมมิตรนะครับอยู่แถววัชรพลครับและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านขนมถังทองทรงเครื่องนะครับคุณป้าอำไพแซ่แต้นะครับคุณป้าอำไพสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ ป้าอำไพครับป้าอำไพเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนพะเยา เอ่อเอ่อเป็นคนพะเยาค่ะค่ะค่ะ
คนพะเยา คนพะเยาแล้ว ทำไมมาอยู่ถึงแถวนี้อ่ะ
ก็พามาทำไก่ทอดอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนี่ก่อน
อ๋อแต่คุณป้าย้ายมาย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพนี่นานหรือยังครับ
ค่ะ ห้าหก ปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแต่ก่อนนั้นก็คือคุณป้าทำอะไรมาก่อนฮะก่อนที่จะมาทำในกรุงเทพ
ค่ะ ก็ขายของทั่วไปเนี่ยค่ะ ขายขนมจีน ขายนู่นขายนี่ แล้วก็รับ ไปรับแฟรนไชส์ เอ่อ ประเภทขนมจีบซาลาเปามาขาย
อ๋อก็เป็นแม่ค้ามาตั้งแต่ตั้งแต่สาวๆเลยว่างั้น
อาเป็นแม่ค้ามาใช่ ค่ะ ๆ ๆ
อืมแล้วตอนนั้นตอนที่อยู่ที่พะเยาเนี่ย
ค่ะ
ขายอะไรบ้างตอนที่ก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยขายอะไรอยู่
ขาย อ่า ขนมจีบ ซาลาเปา กุ้ยช่าย พวกเนี้ยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจจู่ๆย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อ่า พอขาย เราทำ ทำตรงนั้นก่อน เสร็จแล้วพอในระบบแฟรนไชส์เนี่ย เราเหมือนกับว่าขาย เรากำไรน้อยมากตอนนั้นเราก็เลยดิ้นรนที่จะหาอาชีพให้ตัวเอง
ครับ
โดยการไปทำไก่ทอดก่อน
อ๋อ อ๋อตอนแรกเราไปซื้อแฟรนไชส์ไปขายที่พะเยา
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ work
ไม่ work ใช่ค่ะ
ไม่ work
แล้วก็ท
ทีนี้
เริ่มต้นมาก็เลยมาทำไก่ทอด
แล้วตัดสินใจเข้ากรุงเทพมาเพื่อมาขายไก่ทอดเลย
อ่าไม่ๆ
หรือว่าไปเรียนก่อน
ไม่ ๆ ทำที่เชียงคำประสบความสำเร็จแล้วทีนี้ก็เริ่ม
อ๋อ
เริ่มขายสูตร
อ๋อเข้าใจแล้วคุณผู้ชม
อา ค่ะ
คุณป้าอภัยเขาขายไก่ทอดอยู่ที่เชียงคำพะเยา
ค่ะ ค่ะ
ขาย ขายดีว่างั้นขายดังเลย
ขายดีค่ะขายดังเลย ก็จนเริ่ม ข เริ่มขายสูตรบ้างได้บ้างแล้ว
อ่า
อันนี้ บ คนอยู่กรุงเทพเนี่ยไม่สามารถไปเรียนได้ อยู่ไกล
อ๋อเพราะมันไกล
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ทีนี้ป้าอำไพก็เลยตัดสินใจว่าฉันมาอยู่กรุงเทพดีกว่า
ใช่ค่ะก็
เพื่อที่ว่าคนทั่วไปจะได้มาซื้อ
จะได้มาเรียนมา
ซื้อมาเรียนสูตรมาอะไรอย่างนี้แล้วตอนขายไก่ทอดนี่ขายดีขนาดไหน
อา ใช่ค่ะ ก็ดี ๆ ขายดีค่ะ ก็
ดีมากเลยใช่ไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ อยู่บ้านนอกก็ยังวันได้ สามสี่พัน
โอ้
ค่ะ ขนาดขายอยู่เชียงคำก็วันได้
อยู่เชียงคำวันละสามสี่พันนี่โอ้ยนี่คนรวยอยู่ข้างๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
เออ
ก็พอมาอยู่ที่นี่นี่แล้วแล้วขายยังไงครับขายสูตรหรือว่าขายไงแฟรนไชส์
ค่ะมานี่เราก็เปิดสอนเลย
เปิดสอนเลย
<coughs> เปิดสอน เปิดสอนที่ตลาดถนอมมิตรนี่เลย มา มาจุดแรกมาอยู่ที่นี่ครั้งแรกเลย
อ๋อเปิดสอนได้ไงครับ
ค่ะ ก็มาเนี่ยค่ะ เราทำขายไปด้วย คนที่เขาอยากมาเรียนเขาก็มาเรียนทำกับเรา อย่างเงี้ย เรียนไปด้วยกัน ขายไปด้วยกัน อย่างงี้เลย
อ๋อ
ค่ะ ก็คือไก่ทอดเชียงคำ
โอ้ก็หมายว่าเรา
อาก็ราคาไก่ไก่ทอดก็ สองพันเก้า
ใครมาชิมติดใจในรสชาติอยากเรียนไปประกอบอาชีพก็มาเรียนได้
อา อา ค่ะมาเรียนได้ใช่ค่ะ
คิดแพงไหมค่าเรียน
สองพันเก้า นี่แหละ
สองพันเก้า
ค่ะ ข้าว มีข้าวเหนียว สูตรข้าวเหนียวนึ่งและนิ่มทั้งวันอีก ห้าร้อย
โอ้มีสูตรข้าวเหนียวด้วย
อา สูตรข้าวเหนียวต้องมี เพราะว่าไม่งั้นนึ่งแล้วมันไม่นิ่ม
นะเพราะสูตรบ้านเรานี่มันสุดยอดนะ
เออ <laughs> นึ่งแล้วต้องนิ่มทั้งวันค่ะ
นะครับ อ่าแล้วก็เลยขายขายสูตรนี่คือสองพันเก้านี่คือเรียนทุกอย่างเลยคุณอยากรู้อะไรรู้ไปเลย
ใช่ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ปิด
ไม่ปิดค่ะ ก็มาทำเองเลย มากี่วันก็ได้มาเริ่มต้น
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นจนขายเสร็จ แต่เช้าถึง
อ๋อแบบไม่มีไม่มีว่าคุณมาเรียนไก่ทอดนี่คุณเรียนแค่ห้าวัน
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีบังคับ
ไม่มี เอาจนกว่าจะเป็น
จนกว่าจะเป็น บางคนไปแล้ว ทำแล้ว บางทีพักไปอีกปี สอง ปีข้างหน้าก็มาเรียนได้อีก ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม
อ๋อ อู้ใจดีเกินนะนะใจดีเกินนะ <laughs> นะเหมือนเป็นวิชาติดตัวไปตลอดชีวิตเลยคืออย่างน้อยเนี่ยคุณก็มีคุณผู้ชมลองดูนะครับคุณผู้ชมก็ถ้ามาเรียน
ถ้าเสียเงินเสียเงินครั้งเดียวตลอดชีวิต <laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ
สามพัน นะครับสมมติว่า สองพันเก้าร้อย สามพัน อ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมได้วิชาติดตัวไม่ว่าคุณผู้ชมไปอยู่ที่ไหนนะครับมีวิชาไก่ทอด
ใช่
ติดตัวไปตลอดชีวิตแน่นอน
ค่ะติดตัวไปตลอดชีวิตแน่นอนค่ะแบ่งลูกแบ่งหลานได้ด้วย
นะฮะถึงแม้ อ่าแล้วพอขายไก่ทอดดีละ
ค่ะ ค่ะ
ขายดีมาสักกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ ห้า ปีแล้ว
ห้าปีละ
ห้า ปีแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงมานึกขายขนมถังทองอย่างเงี้ย
เอ่อ เพราะเราคิดว่า โตะ ต ช่วงที่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรารับรู้ได้เลยว่า
ครับ
ยังมีคนต้องการอาชีพอีกเยอะมาก คนที่ตกงานต้องการหาอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพหลักเนี่ยยังเยอะมาก
ครับ ครับ
อันนี้เราก็เลยมีแนวคิดว่า เออ มีของคาวแล้วเราก็ควรจะมีของหวาน
อ๋อ
อืม
เผื่อคนคาวปากก็หาของหวานตบเข้าไป
อาเผื่อ อาใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นขนมถังทอง
อืม เพราะมันเป็น อของอร่อย
หายาก
แล้วก็หายาก ไม่มีคู่แข่งในตลาด
อ๋อ เออใช่ใช่
อาตัวนี้ สตัวเนี้ยสำคัญ
นี่ผมเดินดูในตลาดเนี่ยไม่มีเลยนะ
ใช่ ไม่มีเลยค่ะแล้วก็ตลาดอื่นก็หาน้อยนะ
เออ
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือไม่ค่อยมีสูตรดี
ครับ
ๆ กัน
อืม
อ่า บางทีก็มีแป้งหยาบบ้าง แป้งแข็ง แป้งเปรี้ยว อะไรพวกนี้
อื
ม
แล้วป้าอำไพไปได้สูตรมาจากไหนอะ
ก็มีไปเรียนมาบ้างก็มี search ทางอินเทอร์เน็ตหาแล้วก็มาลองเอาอะไรอย่างเงี้ยอาสาวทำความรู้เอาใช่ค่ะ
อ๋อเราก็ เราก็ เสาะหาความรู้อะไรเข้าไป อ๋อ
ก็เคยฝึกมาด้วยตัวเอง
แล้ว แล้วอันนี้ทำมานานหรือยังครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
ค่ะ ปีหนึ่ง ลองผิดลองถูกมาได้ปีหนึ่งอา
ลองผิดลองถูกกันมานะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับว่า
ลองผิดลองถูกได้มา
ขนมถังทองเนี่ย ป้าอำไพเขาใช้เวลาคิดค้นสูตร แล้วกว่าจะได้ที่สำเร็จออกมาจนสามารถสอนได้เนี่ย ทำยังไงแล้วขายรายได้ดีแค่ไหนเรามาติดตามกับขนมถังทองในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
กลับมาคุยกันต่อครับกับขนมถังทองทรงเครื่องถนอมมิตรนะครับทุกชิ้นสิบบาทเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โหแล้วอย่างนี้คือทำทำขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ สิบ โมงถึง อ่า ทุ่มหนึ่งค่ะ
สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งแต่ตลาดที่นี่คนมันเยอะอยู่แล้วเนาะเพราะว่าที่นี่คนแน่นอยู่แล้วเพราะว่ามีคอนโดอยู่ข้างหลัง
<coughs> ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้วิธีการทำนี่ยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะคะ
เนาะ
อ่า ก็ไม่ยากนะคะ ก็คือเนี่ยเราหยอดลงไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง นาที
อันนี้มันคือขนมถังแตกสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นขนมถังแตกโบราณที่ขายตามงานวัดค่ะที่มีไส้มะพร้าว
อ๋อ
อ่าพื้น
ที่เป็นแผ่นใหญ่ๆสมัยก่อนนะที่แบบแล้วก็มาประกบกันใช่ไหมฮะอ่า
ๆ ใช่ค่ะๆๆมาประกบกัน ใช่ แล้วก็หั่นๆ
อ๋อ
ๆ แต่ตอนนี้มา เรามาพัฒนาเป็นชิ้นเล็ก
ครับ มันก็เลยกลายเป็นถังทองแทน
ๆถังทองใช่ค่ะ เป็นมินิถังทอง
อืม
แต่หน้าไส้นี่แล้วแต่เราจะเลือกใส่
แต่จริงๆส่วนประกอบหลักๆสำคัญนี่มันคือตัวแป้งอันนี้ใช่ไหมครับ
ตัวแป้งกะค่ะ ตัวแป้งกับตัวครีม
อ๋ออย่างแป้งก็คืออันนี้ใช่ไหมครับอันนี้โทษนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ อันนี้ครีมค่ะอันนี้เป็นครีมใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครีมอ๋อไม่ใช่แป้งนะครับคุณผู้ชม
<chuckles>
<laughs> หยิบผิด
ครีมครีมของเราจะหอม
เหรอ
อ่า จะ เราจะใช้น้ำตาล อ่า มะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้ใช้
อ๋อ
อ่า น้ำตาลธรรมดานะคะ จะหอมมาก อย่างงี้
อ๋อต้องต้องน้ำตาลทรายไม่ได้นะ
ค่ะ
น้ำตาลทรายไว้โรยหน้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแป้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ป้าไพเรียนอยู่นานไหม
เอ่อ ทดลองมาได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งใช่ค่ะ
จนมั่นใจแล้วว่าสูตรนี่
ใช่ค่ะ
เด็ดแน่นอน
ส ค่ะ
แล้วตอนแรกๆเนี่ยที่มันมีปัญหาคือมันมีปัญหาตรงไหนครับไอ้ตัวตัวของแป้ง
คือ แป้งของถังทองเนี่ย มันก็คือบางทีเราไม่รู้วิธีแก้ไข บางทีมันเปรี้ยวบ้าง
ครับ
ไม่ขึ้นบ้าง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แป้งเปรี้ยว
อ่า มันจะเปรี้ยว
เน่าวะ
มันไม่เน่าค่ะ
บูด
คือบางทีแบบอากาศ อยู่ที่อากาศ
<laughs> ฮะ
อ่า อากาศร้อน อากาศเย็น อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี่พอปีหนึ่งมาเนี่ยเรารู้วิธีแก้ไข
ครับ อ่า
อ่าป้องกันได้ แก้ไขได้หมดแล้ว เออ เราถึงได้กล้า อ่า ปล่อยสูตรออกมา
อ๋อแต่กว่าจะได้สูตรมาคือปีหนึ่งเต็ม
ใช่ค่ะ
แล้วลองผิดลองถูกนี่เสียเยอะไหม
ก็ทำไปด้วยขายไปด้วยเนี่ยค่ะ ถ้ามันเราไม่ เมื่อก่อนตอนใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เป็น ก็คือไม่ขายเลย
อืม
ก็มีบ้างที่เสียหายอะไรไปก็มีบ้าง
เอาจนพอเป็นแล้วเราถึงที่จะเริ่มขายจริงๆนะฮะ
ค่ะเอาจนพอเป็นแล้วถึง ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแป้งนี่ทำยากไหมครับ
แป้งนี่ทำยากไหม ถ้าเรารู้ที วิธีแก้ไขก็ไม่ยาก
อ๋ออ๋อต้องศึกษาวิธีแก้ไขด้วย
ใช่ ก็คือจะบอกหมด จะสอนหมด
เพราะว่ามันบางทีมันจะเกี่ยวเนื่องกับสภาวะอากาศอุณหภูมิอะไรด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ๆ
อืมเพราะผมเคยคุยกับอ่าธุรกิจขนมปังเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่
อาแต่เรา ค่ะ
ซาลาเปาเหมือนกันเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าอากาศเย็นอะไม่ได้เลย
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
เออเขาต้องให้อากาศอุ่นๆหน่อย
อา ประมาณนั้นค่ะ
เออประมาณนั้นเลยนะครับแล้วอย่างนี้วิธีทำทำยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ทำแป้ง ใช่ไหมคะ เราทำ
ครับ
อ่า ตีแป้งนะคะ อ่า ตีแป้งแล้วก็มาหยอดใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ไหนแป้ง อ๋อ
อา ค่ะ ร้อนหรือยังร้อนหรือยัง
เอาทางสักสองอันก็ได้เอาสองอันนี้
ร้อนหรือยัง ร้อนนะ โอเค ใส่เลย ใส่
อ่าร้อนร้อนไหมเอามือจิ้มดิ
โอเค อา
<laughs>
<chuckles> อา ใส่เลย
จิ้มไม่ได้เดี๋ยวพองอ่ะใส่
อา อา ลองหยอดให้ดูนะคะ ใช้เวลาแค่ สอง นาทีนะคะตัวนี้
อ๋อสองนาทีเองเหรอ
ค่ะ ประมาณ สองนาที
อย่างวันวันหนึ่งป้าไพขายได้เยอะไหมครับ
ที่นี่ก็ประมาณ สามร้อยสี่ร้อย ชิ้นค่ะ
สามร้อยสี่ร้อยชิ้น
ใช่ค่ะ ชิ้นละสิบบาท
สำหรับตลาดไซส์ขนาดนี้
ค่ะ
นะฮะสามร้อยสี่ร้อยชิ้นเนี่ยต้นทุนถ้าถ้าเอาต้นทุนจริงๆเนี่ยประมาณได้สักกี่บาทครับ
ต้นทุนนี่จริง ๆ แล้วแป้งโลหนึ่ง สามสิบสอง บาท ขายได้
แป้งโลหนึ่งสามสิบสองบาทขายได้กี่ชิ้น
ขายได้ห้าสิบ ชิ้น
สามสิบสองบาทได้ห้าสิบชิ้นห้าสิบชิ้นก็ห้าร้อยบาท
ได้ ห้าร้อยบาท ค่ะ
ต้นทุนแค่สามสิบสองบาทแต่รวมท็อปปิ้งยัง
ค่ะ ยังค่ะ
ยังท็อปปิ้งอีกประมาณห้าสิบบาท
ค่ะ อ่าตัวนี้ท็อปปิงนี่ ตัวนี้นี่ประมาณ ร้อยหกสิบ บาทต่อวันค่ะ ก็จะได้ขายได้ประมาณ สามพัน กว่าบาท สี่พัน นี่แหละค่ะ
โอ
ใช่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแค่ไส้เท่านั้นเอง
้
คือกำไรมากกว่าทุน ตัวนี้ถ้าทำได้เนี่ยกำไรมากกว่าทุนแน่นอน
คือเท่ากับว่าเท่ากับว่าเราลงทุนสมมุติว่า อันนี้สอนไหมสอน
คะ สอน
สอน
อันนี้ก็สอนค่ะ
ก็คือเอาเป็นวิชาติดตัวไปเลย
เป็นวิชาติดตัวไปเลยเหมือนกัน
เพราะสมมุติว่าได้วิชาไปแล้วลงทุนค่าเรียนสามพันบาท
ค่ะ สามพันเก้าร้อย ค่ะตอนนี้
สามพันเก้าร้อยแล้วลงทุนต่อวันเนี่ยประมาณหกร้อยบาท
ค่ะ ประมาณ
ถึงไหมครับ
ค่ะ ประมาณ ประมาณไม่ถึง พัน
ไม่ถึงพันนะแต่รายได้
อา ตีว่าถ้าคิดจริง ๆ ค่ะ
รายได้นี่กลับมาประมาณสามพันบาท
อ่าประมาณ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สามพันบาทเนาะ
เพราะว่าต้นทุนมันจะน้อย ตัวนี้ต้นทุนจะน้อยมากค่ะ
อ๋อ แต่ก็อยู่ที่อยู่ที่ตลาดเนาะบางทีเราต้องดูทำเลนิดนึงนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมบางทีต้องดูทำเลนิดนึงครับว่าถ้าตลาดไหนที่ขายดี
ค่ะ อาตลาด
ควรจะลงทุนเท่าไหร่ดีถ้าตลาดไซส์เล็กก็อาจจะลงทุนแค่สองสามร้อยบาทก็พอ
ใช่ๆๆ ใช่ค่ะ
เพื่อให้ได้กำไรพอๆกันและอย่างร้านป้าอำไพนี่วันหนึ่งประมาณกี่ชิ้นนั่นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ประมาณ สามสี่ร้อย ชิ้นค่ะถ้าถ้าเป็น
สามสี่ร้อยชิ้นก็สามสามพันถึงสี่พันบาท
สามสี่พันบาทค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเทศกาล
ครับ
อ่า คนหยุดเยอะอะไรอะ ก็ ก็มากกว่านั้นค่ะ ก็ประมาณ ห้าหกร้อย
อืม
ชิ้นได้ค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้ใกล้สุกยัง อ๋อเริ่มขึ้น
อา ค่ะ เริ่มขึ้นแล้ว
อ๋อมันจะเริ่มขึ้นมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเริ่มขึ้นมาเป็น
พอเริ่มขึ้นเสร็จนี่เราใส่เราก็ใส่หน้าเข้าไปหรือว่า
ค่ะ ค่ะใส่ใส่ใส่ท็อปปิงก่อน
อ๋อใส่ใส่ตัวครีมตัวนี้ก่อน
ใช่ ตัวครีมตัวนี้ก่อนแล้วค่อยใส่นี่
ครับ
แล้วแต่ไส้นี้แล้วแต่เราจะเลือกใส่นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่คนถ้าคุณ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเรียนไปแล้ว แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนว่าจะเลือกไส้ ส ใส่ไส้อะไรก็ได้
อ๋อ
ของพี่มีอยู่ หกไส้นะคะตอนนี้ ก็มีลูกเกด เม็ดขนุนฝอยทองสังขยา
ครับ ครับ
มะพร้าว แล้วก็ข้าวโพด
อ๋อ
แบบนี้
อ๋อ
สามารถ สามารถหาไส้ได้มากกว่านี้แล้วแต่
อ๋อคุณก็สามารถประยุกต์ได้สิ่งที่คุณเรียนไปเพราะจริงๆแล้วหลักๆนี่เราเรียนเราเรียนแป้ง
อาประยุกต์ได้ ใช่ค่ะ แป้งกับครีม อา แป้งกับครีม
แป้งกับครีม
ส เพราะตัวนี้สำคัญที่สุด แป้งต้องนุ่มฟูหอม ไม่เปรี้ยว
อ๋อ
นั่นก็คือ
ครับ
คือถ้าใครจะทานถังทองเนี่ย ก็เหมือนกับว่าต้องแป้ง แป้งเท่านั้นเอง เพราะว่าไส้นี่ก็หา
อืม
ท ทำท้องตลาดทั่วไปใช่
เพราะไส้นี่หาได้ทั่วไปใครอยากจะเอาไส้กรอกมาเป็นไส้ก็ได้อย่างนี้เหมือน
อาได้ ๆแล้วแต่แล้วแต่เอาไปพัฒนา
เหมือนอะไรนะเหมือนขนมโตเกียวแต่ที่โตเกียวไม่มีขายอะไรอย่างนั้นนะฮะนะแต่ขนมถังทองที่นี่มีนะครับนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ค่ะ สามารถพัฒนาได้ค่ะ
แล้วก็ พอท็อปปิ้งเนี่ยคือลูกคนที่มาเรียนก็ดูว่าในตลาดของตัวเองก็หน้าไหนขายดีก็ทำเยอะไป
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ
ตัวนี้ก็จะแนะนำที่ซื้อให้ทั้งหมด
อ๋อ อ๋อบอกให้หมดเลย
อาบอกให้หมดเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้มีจำกัดเวลาเรียนไหม
ก็ สมมุติเรียนไปแล้วอา
หรือว่าเรียนจนเป็น
เรียนจนเป็นเหมือนกัน เหมือนไก่นั่นแหละ
เหมือนเดิม
อา เหมือนเดิม ค่ะ
เลี้ยงข้าวด้วยปะ
เลี้ยงค่ะ <chuckles> เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงข้าวด้วยโอ้ยขอมาเรียนด้วยคน
เลี้ยง <chuckles> อย่าง อย่าง อย่างไก่ทอดเชียงคำเนี่ย ก็เลี้ยงมื้อข้าวเที่ยงทุกคนค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เลี้ยงขนมอยู่นะ <chuckles>
เนี่ยมาเรียนนะฮะคุณจะอยู่สักกี่วันก็ได้นะครับคุณจะอยู่เป็นเดือนก็ได้ป้าเขาเลี้ยงข้าวด้วยเนี่ยแล้วแต่นะนะฮะแต่ว่าคุณอาจจะเสียโอกาสในการทำงานไปอ่ะมาดูว่า
เออ <chuckles> ค่ะ อา มาดูอา
ตอนนี้ สุกแล้ว
โอเคนะคะอา
นะฮะแป้งเริ่มขึ้นละ
อา
อ๋อเราใส่เข้าไปในนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ปาดครีมลงไปค่ะ
อ่าปาดครีม
ค่ะลงใส่ไส้ ถ้าเป็นมะพร้าวก็ไม่ต้องใส่ครีมนะคะ อา ค่ะ อ่า มีมีมะพร้าวอย่างเดียวไม่ต้องใส่ครีมใส่
อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ
อ ใส่งาขาวดำ เพราะว่าเป็นสูตรดั้งเดิม
อ๋ออ๋อเป็นสูตรเหมือนขนมถังแตกเมื่อก่อน
อายังไงอาเป็นขนมถังแตกที่บ้านนอกเราเมื่อก่อนนี้ ตามงานวัด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อแต่ถ้าเป็นฝอยทองเนี่ยต้องใส่ครีมเข้าไปด้วยหน่อยนิดนึง
ใช่ ส ฝอยทอง ไส้อย่างอื่นใส่ครีมหมด ยกเว้นมะพร้าวเท่านั้นเอง
มันคล้ายๆขนมเบื้องปะเอ้ยขนมอะไรนะที่ที่มันปัดปัดปัด
ปาด ๆ ใช่ ๆ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อา ๆขนมมันก็ใช้ใส่
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือแป้งครีมเราหนาขึ้นมาแป้งเราหนาขึ้นมา
ใส่ครีมเหมือนกัน ใช่ๆแป้งหนาขึ้นมาค่ะ
อืม
ตรงนี้จุดเด่นของเขา ก็คือเรื่องแป้ง แป้งจะนุ่มฟู จะไม่หยาบ
ครับ
ไม่แข็ง ไม่ด้าน
อันนี้ก็คือว่าป้าอำไพพอไปเรียนมาเสร็จเนี่ยพอปรับปรุงอะไรทุกอย่างเนี่ยจนกลายเป็นสูตรของป้าอำไพเอง
ค่ะ ค่ะ
อืมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมโอ้
ทีนี้เราก็พอเรา
อืม
ถ้าเราทำได้เนี่ย เหมือนว่าเนาะ มันก็
อืม
สามารถที่จะเอาไปเป็นอาชีพ
เฮ้ย อันนี้ขายสิบบาทจริงๆเหรอป้าอำไพ
สิบบาทใช่ค่ะ
ไม่ใส่เยอะมากเลยอ่ะ
อืม ก็เพราะว่าแป้ง
ได้กำไรเหรอ
ก็อย่างที่บอกแป้ง สามสิบสอง บาท ขายได้ ห้าร้อย อะ คุณว่าได้กำไรไหมล่ะ?
โอ้ได้กำไรเนาะเออได้เยอะด้วย
นะ <chuckles> ใช่
<laughs> เออได้เยอะด้วยอ่ะ
<chuckles> ใช่ไหมเขามี เราต้องเพิ่มแค่ไส้เท่านั้นเอง
อ่าเดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะฮะอันไหนอันไหนดี
โอเคค่ะ อัน อันนี้ไหม
อันไหนอันไหนใหม่
อันดั้งเดิมไหม ใหม่ ๆ อา เอาอันนี้ไหม
ๆมา
หรือเอาฝอยทองคะอา
วันนี้ก็ได้ครับดั้งเดิมดั้งเดิมคิดถึงสมัยเด็กๆอุ้ยร้อนอ่ะ
อาเอาดั้งเดิมเลยค่ะ <chuckles>
Thank you น่ารักมาก นี่ลูกสาว
ค่ะลูกสาวค่ะ
อ๋อ ลูกสาวอู้เมืองได้ก่อน <laughs> คนเหมือนนะครับคนน่ะอุ้ยร้อนนะครับแป๊บนึง อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
สมัยก่อนขนมถังแตกเมื่อก่อนเนี่ยมันหนาแต่เนี่ยพอเมื่อมาดู
ใช่นะแล้วก็จะเป็น
พอมันออกจากเตาไปครับ ตอนแรกนึกว่าแป้งหนานะครับที่เห็นฟูๆอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นบาง บางและกรอบ พอกรอบเสร็จเนี่ยมาเจอกับมะพร้าว แล้วความหวานของน้ำตาลเข้าไปนี่โหสุดยอดครับ อร่อยมาก
พี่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 จะเน้นเรื่องแป้งค่ะ
อืม
จะเน้นเรื่องแป้ง
นะ
จะพิถีพิถันเรื่องแป้งมาก
ครับ
อืมเพราะว่าแป้งนี่สำคัญที่สุดคือไส้เหมือนกันหมดแต่แป้งเท่านั้นเองที่จะแตกต่างใช่ไหมคะ
คือแบบ ใส่ใจเลย อืม
อ่า
ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้า เรามาดูกันว่า ป้าอำไพเขาจะสอนยังไงนะครับ แล้วก็ ค่าสอนอะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถ ติดต่อกับป้าอำไพได้ทางไหน เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมใหม่คนเดิมในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีการบริหารร้านค้าที่มีหุ้นส่วนมาฝากกันด้วยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนมักจะรวมตัวกันแล้วก็เปิดธุรกิจนั่นเองครับแต่ว่าจะต้องมีการระบุให้อย่างชัดเจนว่าคนไหนมีเปอร์เซ็นต์หุ้นส่วนเท่าไหร่แล้วก็ได้รับผลตอบแทนเท่านั้นครับและที่สำคัญจะได้ไม่ก่อให้เกิดการโกงหรือว่าความขัดแย้งเพราะนอกเหนือจากสองสิ่งนี้แล้วยังทำให้แบรนด์แล้วก็ชื่อขององค์กรของคุณนั้นเสียหายอีกด้วยมาดูหลักการแรกกันเลยดีกว่านะครับข้อแรกเขาบอกนะครับว่าใครลงทุนเท่าไหร่นะครับก็ต้องได้รับกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นอย่างที่บอกครับว่าระบุให้ชัดเจนกาดอกจันเอาไว้เลยนะครับรับผิดชอบอะไรก็รับผิดชอบในหน้าที่ของเราให้เต็มที่แล้วก็ห้ามเกินขอบเขตของตนเองด้วยนะครับส่วนข้อที่สองคือจำนวนของการถือหุ้นนั่นเองนะครับบางคนไม่มีเงินบางคนอาจจะไม่มีความ create เพราะฉะนั้นครับการลงทุนนั้นไม่เท่ากันแต่ต้องมีความชัดเจนอย่างเช่นใครที่ลงแรงนะครับก็ต้องมีการคิดว่าจะต้องทำงานกี่ชั่วโมงต่อเดือนเพื่อให้เทียบเท่ากับการที่เพื่อนนั้นลงทุนด้วยเงินนั่นเองส่วนข้อที่สามครับคืออำนาจของการตัดสินใจเขาบอกครับว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องมีอำนาจเด็ดขาดในการเซ็นเอกสารหรือว่ารับผิดชอบโดยรวมของธุรกิจทั้งหมดนั่นเองครับการได้อำนาจนี้ไม่ใช่เพื่อเอาชนะนะครับแต่ว่าเพื่อให้ร้านนั้นดำเนินการไปได้อย่างสวยงามนั่นเองครับส่วนข้อที่สี่คือเรื่องของหน้าที่แล้วก็เงินตอบแทนทุกคนจะต้องมีหน้าที่ที่ชัดเจนและเงินตอบแทนที่เขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าใครทำอะไรได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่นั่นเองครับถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันก็ตามครับ การทำธุรกิจไม่ใช่งานการกุศล เพราะฉะนั้นทุกคนต้องได้รายได้หรือว่าค่าจ้างนั่นเองครับ สี่ข้อง่ายๆครับที่จะนำไปปรับใช้กับธุรกิจที่มีหุ้นส่วนนั่นเอง ลองนำไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ เอาล่ะสำหรับในครั้งต่อไป ผมจะมีเคล็ดลับอะไร ติดตามกันได้ในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงินสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วก็รวยกันทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
กลับมาคุยกันต่อครับคุณผู้ชมป้าไพครับแล้วขอทราบอีกทีว่าอย่างถ้าจะมาเรียนสูตรกับป้าไพเนี่ย
ค่ะ
ไก่ทอดนี่เท่าไหร่นะ
ไก่ทอดสองพันเก้า
สองพันเก้าแล้วขนมถังทองอ๋อข้าวเหนียวนิ่มอ๋อ
ข้าวเหนียวนิ่ม ข้าวเหนียวนิ่มข้าวเหนียวนิ่มอีกห้าร้อย
ข้าวเหนียวห้าร้อย
ใช่ค่ะ คือไก่ทอดเชียงคำนะคะอ่า
ครับ
ข้าวเหนียวนิ่มห้าร้อย
ครับ
ไก่ทอดเชียงคำสองพันเก้าร้อยบาท
อ๋อก็ประมาณสามพันสี่ร้อยบาท
ค่ะ สามพันสี่ร้อยค่ะ
แต่ว่าอุปกรณ์นะ
อุปกรณ์แล้วแต่ทางคุณไปจัดหาทางค่ะ
จัดการเอง
ทาง
แต่จริงๆแล้วลงทุนเยอะไหมครับถ้าอย่างไก่ทอด
ไก่ทอดก็ประมาณหมื่นต้นๆ ถ้าชนิดที่ไม่มีอะไรเลย
ทั้ง กระทะ
ค่ะ ไม่กระทะถาดอ่าถังถังแก๊สเตาแก๊ส
ถาดขายอะไรอย่างเงี้ยหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทก็ได้ความรู้ไปแล้วคุณก็ไปจัดสรรเอาเอง
มัน ใช่ค่ะถ้าเรามีของใช้ในบ้านก็อาจจะไม่ถึง
เนาะเพราะว่า
สี่ห้าพันก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่
ครับแล้วอย่างถังทองอันนี้
ค่ะ ถังทองนี่
ค่าเรียน
สามพันเก้าร้อยบาท
สามพันเก้าร้อยบาทนะครับอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อย่างเดียว
แถมข้าวแถมข้าวอย่าลืม
<laughs>
<laughs> นะฮะแล้วก็อุปกรณ์นะ
ค่ะ อุปกรณ์ก็เหมือนกันแล้วแต่ทางคุณไปจัดหาเอง หรือจะสั่งซื้อจากทางเราก็ได้
อ๋อ อย่างเตาอย่างนี้แพงไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้ อ่า เมื่อก่อนมันเคยเป็นเตาแก๊ส
เอ้าเหรอ
ค่ะ อันนี้ ตอนนี้มา อ่า ปรับเป็นเตาไฟฟ้า ก็คือจะสั่งจากทางเราก็ได้
อ๋อ
เพราะมันไม่มีขายในทางท้องตลาดทั่วไป ก็คือคุณภาพเขาจะดีมาก ก็เห็นไหมคะ ขนมจะสวยทุกชิ้น
อ๋อ ครับ
แป้งไม่มีเสีย ไม่มีด้าน ไม่มีไหม้นะคะ
อืม พอหมายถึงเตาเนี่ยป้าอำไพคิดเองหรือว่าไงครับ
ค่ะ อ๋อ ไม่ค่ะ มีวิศวกร
เขามานั่งดู
ค่ะ มามาช่วยทำใช่ควรจะทำยังไงให้เป็นอย่างนี้มันจะได้คุณภาพที่ดี
ว่าควรจะทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ แล้วแพงไหมครับอันเนี้ย
สามารถขายขึ้นห้างได้ มันจะมีถ้าสามหัวตัวนี้ก็หมื่นสอง
สามหัวหมื่นสอง
อ่า สี่หัวหมื่นห้า
สี่หัวหมื่นห้า
ค่ะ
หกหัว
หกหัวตัวนี้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
ค่ะ
อืมก็เป็นลงทุนค่าตัวนี้ไปแล้วก็
ค่ะ
ถาดเถิดอะไรที่วางให้มันดูน่าสวยงามนะครับ
ค่ะถือแค่แค่นี้เองใช่ค่ะ
ก็รวมแล้วต้นทุนก็ประมาณ
ตัวนี้
อ่ะสองหมื่นสองหมื่นนี่มีอาชีพติดตัวไปตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รายได้วันหนึ่งถ้าขายดีๆก็สามสี่พัน
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างไม่ได้ไม่ได้นี่ก็พันกว่าบาท
อย่างน้อยก็ค่ะ น่าจะด
เนาะ
ได้ๆ
อ่าเพราะพันกว่าบาทนี่เออมันขายง่าย
ๆ เพราะว่ามันขายง่าย ชิ้นละสิบบาท มาขายง่ายแล้วมันไม่มีคู่แข่งตามท้องตลาดนี่แหละ
นะ
มันเป็นโอกาสของเราที่ว่า
อืม
ถ้าเราทำได้แล้วเนี่ย
ครับ
อ่า มันจะเป็นโอกาสของเราที่ได้มากกว่าคนอื่น ก็คือมันซื้อง่ายขายง่าย
อืม
ที่ สิบ บาท สิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย
ทำก่อนได้ก่อนงั้นอ่าเพราะว่า
อาทำก่อนได้ก่อนใช่ค่ะ ทำก่อนได้ก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเริ่มมีคู่แข่งเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวเขามาแข่งแล้วก็มาตีตลาดกันเราก็ขายได้น้อย
ใช่ๆ ๆเราก็ขายได้น้อยลงอา
นะฮะ เนาะแล้วอย่างนี้จะติดต่อกับป้าอำไพยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ก็จากเบอร์โทรศัพท์เนาะ ศูนย์ แปด เจ็ด
ครับ
หก เก้า สี่
ครับ
สอง สี่ หก หนึ่ง
ฮะ
นะคะ ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด
หรือ
หก เก้า สี่ สอง สี่ หก หนึ่ง นะคะหรือว่าติดตามทางหนังสือ
อืม
อ่า เส้นทางทำมาหากินได้ทุกเดือน
อ๋อมีลงด้วย
ค่ะ มีลงเส้นทางทำมาหากินทุก ๆเดือนนะคะ
อ๋อ ครับแล้วอย่างมีมีมี ไลน์ ไอ ดี ไหม
อ่า มีค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมมี ไลน์ ไอดีอ่า
เอ็นโอไอ เค โอ
เอ็น
สอง ห้า เก้า ศูนย์ ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมคนไหนที่จดไม่ทันนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นค่ะ
ไลน์มาหาป้าอำไพเขาได้ว่ายังไงนะส่งข้อความมาก่อนนะครับป้าอำไพครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คือในอนาคตเนี่ยป้าอำไพมองเป้าหมายในอนาคตของถังทองไว้ยังไงบ้าง
ก็ตั้งใจว่าจะสอนคนไปเรื่อย ๆ
อืม
นะคะ แล้วก็ ห ให้ลูกเป็นคนดูแลกิจการต่อไปในภายภาคหน้า
อ๋อก็คืออยากเหมือนกับว่าอยากสอนคนให้คนมีอาชีพมีอะไรนะ
ค่ะจะสอนให้คนมีอาชีพไป ไปเรื่อย ๆ ส่วนตัวของตัวเองก็คิดว่าทำอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ ทำอย่างงี้ดีที่สุด
ก็เหมือนได้สอนคน
เหมือนได้สอนคน ได้แบ่งปันวิชาอาชีพความรู้ให้กับเขาไป
ก็คือไม่ห่วงเลยคืออยากรู้อะไรให้หมดเอาจนกว่าจะเป็น
ไม่ห่วงเลยค่ะถ้ามาอยากได้ มา มาเรียนจนกว่าจะเป็น
อ๋อจนมาทุกวันนี้เนี่ยพอจากที่เราขายไก่ทอดอยู่ที่เชียงคำที่พะเยา
ค่ะ
แล้วจนแบบประสบความสำเร็จในธุรกิจทั้งสองอย่างจนวันนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่าป้าอำไพมีข้อคิดในการดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
ค่ะ เอ่อ ข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะคะ ทุกอย่างถ้าเราจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ต้องอดทนอ่าอันดับแรก
ครับ
ตั้งใจใส่ใจนะคะ
อืม
รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ทำให้อร่อย ทำให้ดี
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไร แม้แต่ชีวิตของตัวเองก็ทำให้ดีที่สุดไว้ก่อน
อืมอืม
อืมทำอะไรอย่า อย่าหวังแต่เงินอย่างเดียว
ครับ
อืม ทำอะไรให้สำเร็จก่อน แล้วเงินมันจะตามมา
อืมนะคุณผู้ชมครับก็ฟังข้อคิดในการดำเนินชีวิตของป้าอำไพไว้นะครับขยันและอดทนนะครับอย่าไปคิดถึงแต่เรื่องเงิน
ค่ะ ค่ะขยันอดทนต้องมาก่อน อย่าอย่าเอาแต่กำไร
เพราะเดี๋ยวเงินมันมาเองอ่านะฮะ
ใช่ อย่าคิดแต่เอาแต่กำไรนะ เงินมันจะตามมาเองนะคะ
นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้จากป้าอำไพไปเยอะมากนะครับแล้วป้าอำไพเขาก็พร้อมที่จะสอนครับ สองพัน กว่าบาทถ้าเป็นอันนี้ถังทองเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาทสอนไม่อั้นครับสอนจนกว่าจะเป็นนะ
ค่ะ
นะฮะแล้วสำหรับวันนี้ครับรายการทำงานทำเงินก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับไว้ให้กับป้าอำไพนะครับไว้ให้ทานทุกวันให้แข็งแรงทุกวันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม
<laughs> มาเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับธุรกิจทำงานทำเงินของเราวันนี้นะครับกับขนมถังทองทรงเครื่องแถวตลาดถนอมมิตรนะครับเป็นธุรกิจที่จับต้องได้ แล้วลงทุนไม่เยอะนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างที่ป้าอภัยเขาขายมาอย่างน้อย กำไรน้อยๆสุดเนี้ยก็วันละพันวันละพันถ้าคุณขยัน สามสิบ วันคุณก็ได้ประมาณ สามหมื่น ละนะครับ ก็หวังว่ารายการของเราวันนี้จะ สร้างประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจธุรกิจนะครับ อยากติดตามชมรายการย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับทำงานทำเงินนะครับ หรือช่อง Me Infinity Channel ทาง YouTube นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ว่าแต่ละธุรกิจนี่ลงทุนกันเท่าไหร่ แล้วจะทำเงินได้เท่าไหร่นะครับสำหรับรายการทำงานทำเงินของเราวันนี้นะครับ เราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้ โชคดีครับ